สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้มีของแปลกมาให้เพื่อนๆได้ดู แปลกไหม สำหรับผมมันก็นิดนึงนะ ก็เป็นแบรนด์ Camper นะครับ กับ ADER ERROR ซึ่ง 2 แบรนด์นี้เขามาจับมือกันทำงานตรงนี้ขึ้นมานะครับ ด้วย Concept ออกไปหาพื้นที่ดาวดวงใหม่นะครับ ก็ดีไซน์ออกมา มันก็จะแบบนิดนึงอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องภายนอกกันก่อนเนาะ ตัวนี้นะครับผมสั่งมาจากสเปน นะครับ ข้างบนจะเขียนว่า Camper นะครับ เปิดดูกันเลย ก็มี เอกสารนะครับ ด้านหนึ่งเขียนว่า Camper นะครับ ส่วนด้านหนึ่งก็เขียนว่า ADER ERROR เนาะ ก็ในนี้นะครับเขาก็จะ พูดถึง แบรนด์เขาเนาะ มาดูกันต่อ ปึ๊บ เขาให้มาเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับเนี่ย มีถุง ก็จะมีโลโก้อยู่นะครับ ส่วนสาย เป็นสีน้ำเงิน ใช่สีขาวตัดน้ำเงินตัดแดงนะครับ เป็นแบบนี้เลย กระเป๋า ค่อนข้างจะดีครับ เป็นกระเป๋านะเป็นถุงแบบกระเป๋าเลยอ่ะแบบสะพายได้อ่ะ ส่วนต่อมา อันนี้ผม ไม่รู้จริงๆนะว่า มันคืออะไรมันเป็นถุง ซิลิโคนนะครับ ตรงหน้านี้เขาก็จะมีเขียนอะไรไม่รู้ ก็เขียนว่า ADER Camper นะครับ Spring Summer 2021 Collection นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่า เอามาไว้ทำอะไรนะผมไม่รู้จริงๆนะอันเนี้ยถุงเนี้ย เพราะว่าตรงหูมันก็เป็นแบบเนี้ย เห็นไหม มันหูมาอย่างเงี้ยสองข้างไม่มีรูอ่ะ ก็เลย ไม่รู้เขาเอาไว้ทำอะไรครับ โอเคมาดูข้างในกันดีกว่า ปึ๊บ มีอะไรไหมมีสติ๊กเกอร์อันนะครับ ว่า ADER ถุงผ่านไป เรามาดูอันนี้กันดีกว่า ครับ ดานหอครับเป็นลายแบบนี้ เหมือนประมาณเหมือนแผนที่อ่ะ เนาะ ฟึบ เห็นไหม คือดีไซน์ออกมาก็ประมาณเหมือน คอกหรือเปล่านะครับเพราะว่า คือเวลาเห็นแว็บแรกนะครับเราก็จะนึกถึงคอกเนาะถ้ามันเป็นแบบลักษณะที่มันเป็น ยางนะครับ ก็ตัวนี้ เขาดีไซน์ออกมา ค่อนข้างจะแปลกเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเนาะ เรามาดู รายละเอียดข้างขวากันก่อนนะครับ เขาก็จะมีป้ายห้อยมานะ ป้ายตัวเนี้ย เป็นป้ายเหมือนไฟไหม้อะ ก็ ในคอลเลกชันนี้นะครับเขา มีรองเท้าออกมาด้วยนะ ตัวนี้เป็น cover รองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยออกมา2รุ่นรุ่นหนึ่งจะมี2สีกับอีกรุ่นหนึ่ง จะมีสีเดียวนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อรองเท้ามาเนาะเพราะว่ารองเท้าราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็ ลองซื้อ cover ตัวนี้มาเพื่อจะลองว่าเฮ้ย cover ตัวนี้มันจะใส่กับรองเท้าอื่นได้ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะที่เขาออกแบบมาก่อนเนาะ มันก็จะเป็นยางนะครับ สีเนี่ยมันก็จะเป็นโทนสีแบบเทาๆสีแบบเก่าๆหน่อยอะ เนี่ย เห็นไหม สีมันก็จะดูแบบ เหมือนยางรถยนต์อะ ตัว R ตัว E นะครับ ตัว D อันนี้ด้านข้างนะ มาดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เขียน A D E R เนาะ ก็คือ ADER นะครับ ส่วนต่อมาฝั่งนี้เขียนว่า C A M P E R นะครับก็คือ CAMPER เนาะ พื้นรองเท้านะครับ มาพื้นรองเท้าเนาะ เป็นแบบนี้เลย มีสติกเกอร์ติดมาด้วย ครับ ส่วนด้านบน เป็นแบบนี้ พื้นด้านในจะเป็นเรียบๆนะครับ ก็ ข้างหลังเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนคล้ายอะไรหางปลา เป็นอย่างเงี้ยโค้งๆเงี้ย เขารับประกันตัวนี้นะครับ2 ปีนะ เนี่ย2 ปี ดูรายละเอียดตรงนี้กัน ก็จะเป็นแบบ เชือกนะครับ เขาเรียกมันเป็นเชือกหรือเปล่า <laughs> ก็คือเป็นเหมือนเชือกแบนๆนี่นะตรงนี้ล็อกไว้ เสร็จแล้วก็คล้องลอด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 เนี่ยครับสลับไปสลับมาเนาะ จนมาถึงด้านหลังนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแก นะครับ ให้เราแกะได้ นะ เพื่อที่จะเอาไว้รัดตรงข้อเท้าด้านหลังของรองเท้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะว่าเวลาใส่แล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือข้างขวา ส่วนข้างซ้ายนะครับมาดูข้างซ้าย ข้างซ้ายเหมือนกันไหมเอ่ย เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย ผมไม่ได้ดูรายละเอียดเรื่อง การรับประกันเนาะว่าไอ้2 ปีเนี่ยคือคุณใช้พังหรือยังไงหรือ มันขาด หรือว่า มันชำรุดแล้วเราเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยผมไม่ได้ดูรายละเอียดตรงนั้นนะ แต่เขาเขียนว่ารับประกัน2 ปีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าใส่รองเท้า แต่ละรุ่นเนาะ แต่ละแบรนด์อะไรเงี้ยว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน โอเคไปดูกันครับ คู่แรกเนาะ Stan Smith นะครับ ก็ผมเลือกตัวนี้เพราะว่ามันมีไม้เนาะมันดูแบบมีสีสันหน่อย ดูเวลาใส่เข้าไปมันจะเป็นแบบไหนเนาะโอเคดูกันโอเค นี่คู่แรกนะครับ ใส่กับ Stan Smith Adidas Stan Smith นะครับ เห็นไหม <laughs> ใส่ไม้ มีไม้แบบ เขียวๆอะไรเงี้ยตัด นะครับ มันก็ ยังไงอะดู Stan Smith แบบบึกบึนขึ้นมาหน่อย เนาะ โอเค ไปดูคู่ต่อไปกันครับ คู่ต่อมานะครับอันนี้ HU แปลกไหมแปลกไหม ใส่มันดูแปลกๆไหม ยิ่งมีสีสันแบบเฮ้ยมันเท่อะ เนี่ย ถ้าคุณซื้อคอกคุณจะได้คู่เดียว แต่ถ้าคุณซื้อ Camper Collab Adder คุณจะได้ หลายๆคู่ <laughs> โอเค มาดูคู่ต่อไปกันนะครับ คู่ต่อมานะครับ New Balance 992 นะครับ YCMC เห็นไหม New Balance ก็แปลงร่างได้นะครับ นะ เท่ไหม โอเคไปดูคู่ต่อไปกันครับ ต่อมานะครับอันนี้ Reebok นะครับ Ghostbuster ยิงเห็นไหมเข้าไหมเข้ากันไหม จะไปอวกาศใช่ไหม <laughs> หุ้มคอก็ไปได้นะครับ เท่ๆเก๋ๆดูคู่ต่อไปกันครับ ต่อมาครับ New Balance Bodega นะครับ นะ จะลุยขนาดไหนครับ จัดมา เท่ไหม มันก็อีกสไตล์นึงเนาะ โอเค ไปดูกันต่อครับ คราวนี้มาดู ASICS กันบ้างนะครับ ASICS ปลาทูน่า Concept นะครับเป็นของ Concept เนาะ ทำกับ ASICS นะครับ ปุ๊บปุ๊บ นะ โอเค ไปดูคู่ต่อไปครับ ต่อมาครับ Air Jordan 1 Comfort นะครับ Jordan 1 High Comfort เนาะ ใครจะใส่ Air Jordan ไปต่างดาวครับ <laughs> จัดมาครับจัด มันก็แปลกดีเนาะ <laughs> โอเค ไปดูคู่ต่อไปกันครับ ต่อมาครับ เคอรี่8นะครับ ไปเล่นบาสบน ดาวอังคารเนาะ <laughs> เท่ไหม สีสันนี่มันแบบ โห เท่จริงอะ โอเค ไปดูคู่ต่อไปกันครับ ต่อมานะครับ Converse Kim Jones นะครับ โอเค ใส่เดิมจะเป็นยังไงฮะ <laughs> เหมือนจะดูรองเท้ามันยาวขึ้นกว่าเดิมเนาะ โอเค ไปดูคู่ต่อไปกันครับ ต่อมานะครับ New Balance Kid นะครับ 990 เนาะ เห็นไหม นะ เดี๋ยวว่าสายหล่อไปไม่ได้นะครับ โอเค เอาสายหล่อมาให้ดูกัน ยิ่งหล่อกว่าเดิมเลยเนี่ย ใครอยากได้ก็ลองไปหาดูนะครับเนี่ย โอเค ไปดูอีกสักคู่หนึ่งเนาะ ไปดูกันครับ มาปิดท้ายกันด้วย จอแดน6นะครับ จอแดน6 Cactus นะครับ Cactus Jack คือ ใส่แล้วแบบ หล่อไป เท่าหนึ่ง นะครับ โอเค ก็ เท่าที่ผมลองนะครับ คือ รองเท้าของ Yeezy นะครับ 350 ไม่สามารถใส่ได้เนาะเพราะว่า Yeezy 350 เนี่ย ตัวพื้นรองเท้านะครับ มันกว้างเนาะมันกว้างเกินในส่วนของยางตัวนี้นะครับยางไอเนี้ยเนี่ยขอบข้างเนี่ย มันกว้างเกินไปนะครับ ก็ใส่ไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้ว 95% เลยก็ว่าได้นะครับ อาจจะมากกว่านั้นนะอาจจะ 99% เลยก็ได้นะมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะที่ใช้ไม่ได้นะครับ ใครที่อยากจะได้เนาะก็ลองไปหาดูนะครับเขาจะมีไซส์นะครับให้เลือก อันนี้ผมเลือกตามไซส์รองเท้าผมก็คือไซส์8นะครับ ก็ ที่ test มาเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมันก็ใส่ได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้เนาะราคามันอยู่ประมาณ80เหรียญนะครับ8 3 24ก็ประมาณ 2,400 เนาะ ประมาณ 2,400 บาทนะครับถามว่าคุ้มไหม ก็คุ้มอยู่นะ ถ้าเราไปซื้อคอกคู่หนึ่งก็น่าจะ ราคาประมาณ50เหรียญเนาะ 40-50 เหรียญนะครับ แต่เราซื้อนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนใช้กับรองเท้าได้หลายๆคู่ที่เรามีอยู่ เนาะก็แล้วแต่ใครจะไป mix แล้วก็ match กันยังไงให้มัน ดูตัวเองแบบเฮ้ยมันดูไป อีกระดับหนึ่งนะครับมันดูเท่อีกระดับหนึ่งเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ100 กว่า Subscribe ยังไงก็ขอให้ Subscribe กันมาเยอะๆนะครับจะได้ทำช่องต่อไปนะครับจะได้มีของใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ